หยุดไม่หยุดตรงนี้ต่างหากที่มันใช่ เห็นไหม เห็นไหม ลุงเริ่มกินแตนแล้วเนี่ย เห็นอย่างพี่ พอไหวไหมล่ะ เนี่ยครับรู้ตัวทั่วพร้อม เนี่ย ตรงจุดนี้แหละครับเป็นจุดอะไรกัน ลุงเป็นคนที่พูดว่าในวินาทีเนี่ย มันเหมือนกับ รู้จักหม้อไหม หม้อมีฝาปิดนะอย่างเงี้ยหม้อมีฝาปิดเงี้ย นั่นแหละครับ มันเปิดฝาหม้อ มันเปิด แปลว่า มันกลไกอัตโนมัติหายใจนะครับฟังดีเลยครับ หายใจเข้ามันเข้าเปิดเนี่ย พอเวลามันอยู่ประมาณสัก 15-20 วินาทีมันก็ เปิดแบบนี้ครับผมใช่ไหม ก็พลังงานในตัว มนุษย์คือเจ้าใจถัดมันเปิดเชื่อมโยงกับพลังงานของอะไรล่ะ ของสิ่งแวดล้อมภายนอกกันแล้วกันจะเรียกว่าพลังงาน ในโลกก็ว่าได้ จะเป็นพลังงานของจักรวาลก็ได้ จะเป็นพลังงานของกาแล็กซี่ก็ได้ จะเป็นพลังงานของแสนโกฏิจักรวาลเข้ามาอยู่ใน set up ในพระวรกายของเจ้าชายสิทธัตถะเปล่งฉับพลันรังสีออกมาแบบ World Wide Web เลยทีนี้ครับเห็นไหม ในตัวในหัวว่าไป นั่นแหละครับในวินาทีนั้นเป็นวินาทีที่ มันสุดยอดอลังการงานสร้างเลยแหละครับ ถึงบอกว่ามันมีหนึ่งเดียวในโลก ในจักรวาลนี่แหละครับพระพุทธเจ้ามีหนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับ พระอรหันต์เนี่ย มี หนึ่งเดียวในโลกหรือว่า10ในโลกว่าไป แต่จักรวาลมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับ ประจำจักรวาล นะ พระพุทธเจ้าจะไม่เกิดซ้อนกันนะครับ ในจักรวาลหนึ่งจะมีสององค์ไม่ได้นะครับ เพราะมันมีแล้วมัน คำสอนมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันจะตีกันจะต่อยกัน มันจะทะเลาะวิวาทกันนะ มีแต่พระศาสดาที่รู้ต่างกัน ก็มาสอนแตกต่างกัน พระศาสดานั่นแหละคือ พระอรหันต์กันแล้วกัน แต่พระพุทธเจ้าเป็นมหาศาสดาเอก อภิมหาศาสดา ครับเป็นอาจารย์เป็นปรมาจารย์เป็นบรมครู ของมนุษย์โลกเลย เมื่อเวลาเขาพูดถึงเทวดาเทวดาเทพพรหมก็คือไปตามน้ำกันแล้วกัน ในยุคสมัยนั้นก็พูดกันตรงนั้น แต่ยุคสมัยนี้เขาไม่พูดแล้วคนไหนพูดก็เลอะเทอะแล้ว ไอ้เทวดานรกสวรรค์เขาเลิกพูดนานแล้ว ใครก็ยังโหนเทวดาเทพ พรหมสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดอกดาวดึงอยู่ถือว่าโหนแล้ว ลุงบอกว่าโหนหยุดโหนได้แล้วโยมโอ้ย นะ มันหมดยุคแล้ว อย่างนี้เป็นต้น ไหวไหมเนี่ย นั่นนะฮะณตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับ นะถึงบอกว่าความเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ในพระวรากาย อยู่ในพระวรากายของเจ้าชายตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พระพุทธเจ้าลุกจากที่นอนปุ๊บไม่มีเงาเลยทีนี้นั่นแหละ <laughs> นั่นมนุษย์ที่ไม่มีเงาเลยนี่คือภาษาลุงนะผิดขอรับผิดแต่ผู้เดียว ตายเพราะคำพูดให้มันรู้ไป จริงป่ะ จะยากอะไรก็ได้กันหนา นะ ใช่ไหมฮะ หรือจะให้ลุงว่าไงทีนี้ นะใครจะรับก็รับไปใครไม่รับก็ไม่ว่านานาทัศนะ ฟังจบแล้วสองหูสองหูท่านเอาสองหารด้วยนะครับ ถ้าไม่เอาสองหารใจขาดนะให้ดู <laughs> ใจขาดเลยซอยไปเลยเด้อพ่อใหญ่นะครับงานเขาเด้ ใจขาดในงานเขาเด้ <laughs> งานเข้างานเข้า นะ โอเคหวังว่าคงจะ พอไหมเนี่ย โอ้โห ทีนี้อธิบายขยายความไม่มีเงา ถ้าบอกว่าเงาคือกิเลสที่ว่า ก็ไม่มีกิเลสคือคำว่าเงาก็คือตัวตนอัตตาตัวตนภาษาบาลีแบลคืออัตตานั่นแหละครับ หมดแล้วซึ่งอัตตาตัวตนนั่นแหละคือใช่